ข่าวนะคะว่าอีฟลาออกจากการเป็นประธานมูลนิธิกันจอมพลังเรียบร้อยแล้ว ก็บางคนบอกว่า เอ้ย ลาออกหนีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาต้องลาออกค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ลาออกกันจอมพลังจะมาเป็นประธานมูลนิธิไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กันเขาประกาศแล้วว่าเขาจะมาเป็นประธานเนาะ แต่น้องก็บอกว่าเห็นน้องสัมภาษณ์นะคะว่า อ่า ยังจะมาช่วยเหลือประชาชนอยู่ ยังเป็นทีมงานกันจอมพลังอยู่ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แซะกี้หลาย หลาย หลาย หลายคนมากว่า ทำไมไม่ถามหาสเต็ปมง statement ของกันจอมพลัง คือ statement กันจอมพลังเขาปริ้นแล้วนะคะ จริงๆก็อยากให้กันจอมพลังนะคะ โชว์ statement เป็นไฟล์อะไรก็ได้ค่ะ ให้มันจบๆไปนะคะ เพราะว่า อ่า คนถามก็ถามเยอะ อ่า เผื่อเขาอยากเห็นสเต็ปมง statement อะไรเงี้ย ก็ชี้แจงนิดนึงนะคะ ทุกอย่างถ้าเราทำถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้นะคะ อนาคตจะไม่มีปัญหา ถ้าเราติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรทำร้ายเราได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ในฐานะที่เคยบริจาคให้กันนะคะ เราเห็นการลงพื้นที่ของกันจอมพลังกับทีมงาน เอ่อ กี้นะคะ บ้านอยู่ชายแดนศรีสะเกษนะคะ ก็ต้องบอกว่าญาติพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ เออ ญาติพี่น้อง มีพี่น้องแบบซูลุงศรี ซูรินทร์ศรีสะเกษนะ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากกันจอมพลังหลายคน พวกทหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ตอนที่แบบว่าน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเรา กี้ก็เป็นเพจเพจหนึ่งที่ประสานกับทีมงานของกันจอมพลังนะคะ ให้ช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้ เพราะบางคนน่ะทักมาหากี้ ทักไปหาหลายคนไม่มีใครช่วย ทักหากี้ กี้ก็ประสานมูลนิธินั้นมูลนิธินี้ หนึ่งในนั้นคือกันจอมพลัง เขาก็ช่วยเหลือนะคะ ทันท่วงทีอะไรเงี้ย จริงๆก็สิ่งที่เขาทำเนี่ย ก็ต้องชื่นชมว่าดีอยู่แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ไปแก้ไขทุกอย่างให้มัน มัน มันถูกต้องแค่นั้นเลยนะคะ ส่วน เอ่อ อีกเรื่องนึงที่มีคนสอบถามมา เอ่อ เกี่ยวกับพรบเรี่ยไรนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากันจอมพลังได้ทำหรือยังนะคะ ยังไงก็รบกวนชี้แจงด้วยนะคะ
อยู่แล้วค่ะนิกกี้พร้อมใส่ใจต้นอ้อนะคะไม่ว่าต้นอ้อจะทุกข์สุขนะคะต้องมีนิกกี้ค่ะแต่ว่าคดีของต้นอ้อถ้าแบบมีใครที่แบบโดนต้นอ้อต้นอ้อไปละเมิดใครติดต่อนิกกี้ได้นะคะนิกกี้มีทนายสิบสามคนนิกกี้พร้อมแบบใส่ใจนะคะติดตามและใส่ใจตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเห็นต้นอ้อชอบไปกองปราบนิกกี้อาจจะต้องไปกองปราบเช่นกันในเรื่องนี้แต่ไปเรื่องอะไรบ้างขออุบไว้ก่อนแต่ได้ไปแน่ๆนะคะเออเพราะฉะนั้นติ่งทั้งหลายที่บอกว่าต้นอ้อสู้ๆนะต้นอ้อโดนรังแกเคสนี้ต้นอ้อไม่ได้โดนรังแกนะคะเคสนี้ต้นอ้อไปเซ็นเซ็นลายเซ็นไปไปเซ็นลายเซ็นคนอื่นบนบัตรประชาชนคนอื่นเพราะฉะนั้น ไม่มีใครทำต้นอ้อตอนเคสนี้ต้นอ้ออันนี้เอง คดีห้าล้านไปถึงไหนแล้วคะ คดีห้าล้านเหรอคะคดี
จากประเด็นเรื่องสบู่ฟอกผิวขาวที่เป็นกระแส ตอนนี้ที่มีการแจ้งความนะคะ ล่าสุดก็มีผู้เสียหายรายอื่นติดต่อมา บางคนนะคะ เอฟจากเทศกาลเจนนี่ นะคะ หลังจากใช้หนึ่งวันก็คือผดผื่นขึ้นเต็มตัวเลย แล้วก็หยุดใช้ แล้วก็มีการไปหาหมอ อ่า บางคนหลังจากใช้ไป สองครั้ง ก็มีปัญหา บางคนใช้ไปสามครั้งมีปัญหา เคสล่าสุดนะคะ ใช้ไปเดือนกว่า ใช้อาทิตย์ละ นะคะ สองครั้งนะคะ ก็คือ สองสาม วันใช้ทีหนึ่งนะคะ หลังใช้เดือนกว่าก็คือ อ่า อยู่ๆนะคะ ก็มีผิวแตกลายขึ้นมานะคะ เส้นเล็ก ทีเนี้ยเขาก็เลย คิดว่าไม่ได้เป็นอะไร คิดว่าแบบ เออ คงจะเป็นแบบคันทั่วไป แต่ก็ทาครีมบำรุงปกติ หลังจากนั้นนะคะ ไม่กี่วันผ่านไป ก็คือรอยแตกลายมันแดงขึ้นใหญ่ขึ้น เขาหยุดใช้ จนเป็นตามภาพที่เราขึ้นไว้บนหน้าจอนะคะ บางคนบอกว่าฉันไม่แพ้ คนอื่นแพ้ คุณคะ ประเด็นน่ะ ที่เราตั้งคำถามคือ สบู่ฟอกผิวขาวเนี่ย มีสารประหลอด มีสารอันตรายหรือไม่ ผ่านอย.แล้วไม่ได้หมายความว่า จะปลอดภัยทุกอย่างนะคะ บางทีอ่ะตอนที่ส่งตรวจนะคะ อาจจะไม่มีสาร แต่ตอนที่ผลิตอาจจะแอบใส่สารก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนไม่ไม่เกิดปัญหา แต่มันมีคนเกิดปัญหาไงคะ และมีคนเกิดปัญหาหลายคนตอนนี้นะคะ เราออกมาเพื่อตั้งคำถาม แล้วก็ฝากเตือนหลายๆคนให้ระมัดระวังการใช้ การเลือกใช้สบู่และครีม ผิวขาวนะคะ ถ้ามีปัญหาให้หยุดใช้นะคะ และไปหาหมอ จะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะคะ เคสที่เราลงเมื่อวานกับเคสที่ลงวันนี้ที่เป็นแตกลายนะคะ คือเขาอะตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการรักษา นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เลยจะส่งครีม เอ้ย สบู่ผิวขาวอะค่ะ ไปตรวจว่ามีสารอันตรายหรือไม่นะคะ ก็ตอนนี้ เราก็ต้องใส่ใจยาวๆ อีกเรื่องนึงที่สำคัญคือ พอมีปัญหาติดต่อเจ้าของแบรนด์ไปเฟียสจัดนะคะ ข่มขู่ผู้เสียหายจะฟ้องเราร้องเขานะคะ ทนายก็เหมือนกัน ทนายก็ขู่เก่ง อืม เขาแจ้งปัญหาแทนที่จะรับผิดชอบขู่จะฟ้องค่ะ ทุกคนระวังด้วยนะคะ แม่ค้าร้านนี้เฟียสนะคะ ถ้าคุณบอกมีปัญหาเมื่อไหร่ระวังนะคะ คุณจะโดนหมายศาลแทนความรับผิดชอบค่ะ